เป็นก้าวแรกที่หลุดพ้นแล้วค่ะ
หลุดพ้นแล้วนะจ๊ะ พันธนาการที่ไม่รู้อีกแล้วอุ้ย ประทับจิตมาก
ฟินมากเออฟิน ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วอ่ะการเลือกครูสำคัญมากเพราะว่าจริงๆอย่างบินเนี้ยไปนู่นไปนี่มาเยอะอะไรเงี้ยจนเรารู้ว่าจริงๆอ่ะคือสัจธรรมอ่ะมันเป็นอะไรก็ตามที่แบบมันไม่ได้แค่สัจธรรมไงมันทำให้คุณมีความสุขทุกขณะมันไม่ใช่แค่เงินหรือว่าอะไรแบบมันแต่มันได้หมดทั้งความสัมพันธ์ทั้งเพื่อนทั้งแบบความสุขในตัวเองอ่ะมันคือที่สุดแล้วคือความสุขในตัวเองและพอคุณไม่ได้เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครแต่คุณ happy กับการที่คุณเป็นคุณเวอร์ชันเนี้ยมันคือที่สุดแล้วอ่ะ
ต้องขอบคุณโค้ชกวางมากๆเลยค่ะ แล้วก็ครอบครัวของโค้ช KwangInspire
โอ้น่ารัก
ที่วันนี้ทำให้พี่เป็นคนใหม่เลยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วพี่เป็นคนที่ไม่เคยออกกล้อง
ว้าว รู้ตัวเองแล้วนะ
พูดไม่ไม่เป็น แต่วันนี้มาทิ้งร่างเก่าเลยค่ะ
โอ้
เป็นร่างใหม่ เป็นร่างใหม่ในคนเดิมค่ะ
โอ้ยเกิดใหม่ในร่างเดิมแล้วตอนนี้
เกิดใหม่ในร่างเดิมใช่ค่ะใช่ใช่
สุดยอด แล้วนี้รู้สึกไงบ้างคะประทับใจไหม
ดีมากค่ะประทับใจมาก ไม่คิดว่าจักรวาลจะต้อนรับเราเป็นลูกรักอีกคนหนึ่ง
ว้าว เห็นไหมตอนที่มาตอนแรกอ่ะคือพี่เขารู้สึกแบบไม่ค่อยกล้าพูดแล้วก็
ค่ะ
ไม่ค่อยพูดกับใครก็คือหัวเราะไม่ค่อยหัวเราะหลังๆนะพอตอนบ่ายเสียงหัวเราะดังสุด แล้วก็แบบมีความสุขสุดแล้วก็เขาเรียกว่าได้เป็นซอส
ใช่ใช่
100%
ค่ะ
วันนี้เปิดประตูจักรวาลหรือยังคะ
เปิดเรียบร้อยทุกอย่างเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคนไม่เคยมั่นใจเมื่อเป็นเพิ่งตัดสินใจคืนเดียวเองค่ะ เพราะไม่เคยที่จะตัดสินใจอะไรแบบนี้ วันนั้นคืนนั้นนั่งดูโค้ชกวางปุ๊บ
สุดยอดนะ
เอาละไปเลย เราต้องได้รับสิ่งดีๆอะไรจากโค้ชกวางแน่ๆ ชีวิตพี่ต้องเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นแน่ๆ พลังที่มา
แล้ววันนี้เห็นต่อหน้าต่อตาเลยใช่ไหม
ได้รับเลยค่ะ
โอ้โห
อย่างน้อยๆพี่มีความกล้าพูดแล้วค่ะ
สิ่งที่ได้รับตรงนี้ก็คือว่าการที่เราไปที่ไหนมาไม่รู้แต่ละที่บางทีเราไม่เห็นแต่เรามีโค้ดเราก็สามารถไปหาประตูหาแสงสว่างตรงนั้นเพื่อจะเปิดเข้าไปได้แม้เราไม่มีความพร้อมเลยเราก็สามารถไปเปิดตรงนั้นออกมาได้เพราะว่าเราไม่ได้เปิดที่ร่างกายเราเปิดที่จิตใจของเรา
สมัยก่อนผมคิดว่าผมเป็นคนที่สร้างสรรค์เองหมดเลยทุกอย่างนี่ไม่เคยเกิดขึ้นบนโลกเลยแล้วผมก็คิดว่าจะต้องไปอวดเพื่อนยังไงเพื่อให้มันตื่นเต้นสุดท้ายผมก็มารู้ทีหลังว่ามันไม่ใช่การสร้างสรรค์นะมันคือการค้นพบทุกอย่างมีอยู่แล้วไม่เคยสร้างเองเลย
ใช่
มีแต่จูนแล้วอ๋อเหรออ๋อเหรอโอเค
ถูกต้อง
เท่านั้นเลย
ใช่ถูก
จิตวิญญาณนี่เหมือนกับคอมพิวเตอร์ ถ้าเรามีอินเทอร์เน็ตคือการเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ตัวเนี้ยเราจะสามารถค้นหาได้ทุกอย่างเลย เขาจะเหมือนเป็น Google ส่วนตัวของเราที่แบบเราอยากรู้อะไรอ่ะเราก็คีย์เข้าไปแล้วเดี๋ยวข้อมูลมันจะมา
ใช่
มันทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นเมื่อเราเชื่อมต่อกับซูเปอร์คอมพิวเตอร์อันเนี้ยอย่างที่บอกประตูอ่ะมันเปิดได้ทุกที่เลยถ้าเรารู้จักประตูจริงๆ
อันนี้ตอนนี้กลับไปจากตอนเจอโค้ชกวางครั้งแรกเนาะกลับไปแล้วก็เขียนนะทั้งหุ้นบริษัทตำแหน่งหลายๆอย่างที่ทำพี่แพรวาได้รับจักรวาลจัดให้ค่ะเยอะมาก
คือถ้าเราอยากจะได้อะไร เราก็มองในสิ่งที่เราต้องการ เราไม่ต้องมองในสิ่งตรงข้ามที่เราไม่ต้องการ เราไม่ perfect เหรอ เราก็มองคนอื่นอุ้ยคนนี้ perfect เราก็อยาก perfect แบบเขา เราก็คิดแบบเขาทำเหมือนเขาแค่นั้นเอง
มันก็เป็นคือกระจกสะท้อนของตัวเราเองนะครับ
เยี่ยม
ทำเราเห็นมุมต่างๆของตัวเราแล้วก็เห็นพระคนอื่นที่เป็นตัวเราครับ
เฮ้ยสุดยอด
อยากจะชวนทุกๆคนนะคะ ให้มาค่ะ แล้วจะได้รับสัมผัสความอบอุ่นจากครอบครัวนี้จริง ๆ ค่ะมันบอกความรู้สึกไม่ได้ค่ะ ต้องมาเองนะคะ ต้องมาดู
ว้าวเป็นไง ยินดีต้อนรับกลับบ้านเรานะคะ
ค่ะ